ค่ะ
แต่ว่าประเด็นที่มันเกี่ยวกับที่เราหยิบเรื่องนี้มาคุยเนี่ยเพราะว่า คนที่ไปกราบไปใส่รองเท้าให้เนี่ยกลับกลายเป็นพระสงฆ์ไง
ใช่
พระสงฆ์นะครับก็ในส่วนนี้เนี่ยจะมีในส่วนของพระพยอมนะครับท่านเป็น เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วนะครับอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับออกมา เตือนสตินะครับเกี่ยวกับเรื่องคลิปพระสงฆ์สวมรองเท้าให้ อดีตพระยันตะนะครับเดี๋ยวเราไปฟังพระพยอมกันครับ
ค่ะ
จะไปมีลูกมีเต้าแล้วก็ตาม เขาก็จะทำเขาไปอย่างนั้น อันเนี้ยแต่ว่ามันเป็นลักษณะว่า ไม่ได้บูชาผู้ที่ควรบูชาตามที่พระพุทธเจ้าตรัส ถ้าหากว่า เป็นไปอย่างนี้เรื่อยๆก็ลำบาก คณะสงฆ์ ไม่สามารถจะ สอนพระ ให้ บูชาผู้ที่ควรบูชาได้ ก็แน่นอนดิ ก็ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นพระแล้ว ถูกไล่ถูกปลดถูก ย้ายหนีคดีอะไรต่างๆ และมันก็เป็นเชิงประจักษ์ว่า ไม่กล้าพิสูจน์เรื่อง DNA ตอนนั้น ว่า กระต่ายหรือจันติมาอะไรเนี่ยเขามีเรื่องกันแล้วก็เขาก็หนีไปเลย แล้วก็อายุความคดีหมด ก็กลับเข้ามา มัน
ก็อยากให้หลวงพ่อฝากเตือนคน
ต้องบอกพระ เรื่องอื่นไม่ยากอะไร ก็อยากจะฝากน้องท่านที่บวชมาในภายหลัง หรือรุ่นพี่อะไรก็ตาม เราลองรักษา รูปแบบที่งดงามกันไว้ไม่ดีหรือ ว่าผู้ที่มี มลทินมีคดี เราไม่ควรจะไปแสดงอาการถึงขนาดสวมรองเท้าให้ และถ้าสวมรองเท้าสมมติว่า ยันตายืนด้วยนะ ถ้าเกิดจะล้มก็มือจับหัวพระ มันจะแลไปกันใหญ่เลย นะ ถ้านั่ง เก้าอี้ใส่รองเท้าก็ยังลดลงมานี่ยืนค้ำหัวพระ พระก็ก้มลงไป เราก็ มีการพูดกันมาแล้วว่าพระต้องไม่ยกมือไหว้รับฆราวาส นะ นี่ยังทำกันแบบนี้อยู่ก็ไม่รู้จะทำไง ก็ต้องไปสืบสาวว่าลูกศิษย์ใคร วัดไหน ที่ยังทำอาการแบบนี้อยู่ ต้องปรับทัศนคติดูที่ว่าท่านจะยุติแบบนี้ได้ไหม หรือจะแสดงความเคารพเชื่อฟัง อะไรก็แล้วแต่ แต่อย่าให้มันมี รูปร่าง กิริยาในการไปทำ ส่วนต่ำของร่างกายเท้าเนี่ย ถ้าจะยืนแสดงความเคารพ สักนิดหนึ่ง ก็ไม่น่าจะมีปัญหา
มันก็หลายคนก็มองไม่เหมาะสมนะพระไปกราบฆราวาสนะครับแล้วก็แต่ว่าจริงๆเนี่ยอดีตพระยันตาเนี่ยกลับไทยแทบทุกปีนะ
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีข่าวอย่างเงี้ยก็วนเวียนมาแทบทุกปีตอน
ค่ะ อืม
อยู่ที่สนามบินก็มี คนที่ศรัทธาไปส่งนะก็ไปรับไปส่งนะครับก็จะมีคนที่
ศิษย์ มีศิษยานุศิษย์เยอะ
ศรัทธาอยู่นะครับ
ค่ะ